สวัสดีค่ะ หนูชื่อการ์ตูนค่ะ
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อการ์ตูนอายุสองเดือนกว่าๆนะคะ
อ๋อ <laughs> มีตังอิจฉาละ
อ้าว หนูชื่อมีตังค่ะ
อ๋อ
อ้าวอ้าว
อ๋อ
อ้าว มานี่ มานี่ ยัง ยัง เจ้ามีตังโอ้ย
โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง
หวง หวง สวัสดีค่ะ ว่าไงลูก
อันนี้ไม่อะไรเลยเดี๋ยวไม่เห่าเลย
หนูเรียบร้อยนะคะ หนูเรียบร้อยสวยๆมากเลยค่ะ หนูเรียบร้อยสวยๆมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ไงเสื้อที่เขาให้มา
อ๋อสวยดิ
<laughs> เสื้อ เสื้อที่เขาให้มาสวยมากเลยอ่ะ อืม อุ๊บ อ๋อมันกลัวเสียงเสียดายมันมากในปุ้ยอ่ะ ที่ต้องแบบนี้
อืม สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส รำคาญ อัดวิดีโอมันเลย เอามึงเอา สนุกใหญ่แล้วเอา เอา เอา ฝ่ายน้ำเงินชกซ้ายไอ้ชกซ้ายอ่าแดงหัวเอาตีเขาโอ้โห ตีเขาเอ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 ามันเล่นกันแล้วมันเอาจริงเนี่ยเอาเอารู้สึกว่าจะเอาจริงแล้วเนี่ย หยุดหยุด
มันไม่ตีกันหรอกเดี๋ยวมันแรงกัน
เอา
มันเล่นกันแรงอันนี้
เอาหยุดหยุดโอ้โห
เดี๋ยวข้ามกันไว
เอาแดงฮุบซ้ายโอ้โหปั๊มโอ้โหเจอ น่าเจอลูกถีบครับเมื่อกี้โอ้โหน้ำเงินถีบครับโอ้โห เอาแดงแดงได้เปรียบครับตอนนี้แดงได้เปรียบครับ เอาเอา เอากรรมการอยู่ไหนหมดยกไม่ยอมหยุดครับ ฮุบซ้ายเอ้ยโอ้เอาเอาเอามาจากไหนล่ะ นักมวยรุ่นนี้ชอบกัดหูครับ ไปแล้วครับน้ำเงิน สะบัดตูดสะบัดหัวโอ้โหสั่นดิ๊กๆ เอาเอาต่อเป้งชกได้อ่าเอาต่อครับโอ้มาเอาเอาน้ำเงิน น้ำเงินฮุบซ้ายโอ้โห เอา มองหากรรมการ กรรมการไม่ เคาะสัญญาณสักทีครับ โอ้ มาจาก ยู เอส เอ ซะด้วย อืมนั่งหัวเราะจังเลยนะเอา นั่งหัวเราะตัวพองเลยครับ
นี่น้อย
โอ้ย เอาตอนนี้น้ำเงินได้เปรียบนะครับโอ้โห เมื่อกี้ได้เปรียบก็ลูกถีบครับอันนี้เริ่มใช้ลูกถีบเลยครับ ใช้ล้อหลังถีบครับ อพอสังเขปนะครับ กรรมการเมื่อยแล้วครับอ๋อ นักมวยฝ่ายน้ำเงินก็เมื่อยครับหนีไปนอนแล้ว อ้าวพอ เอาต่อครับต่อเอา พอเมื่อยแล้วครับเมื่อยมือแล้วไป เอา เออ